เคยไหมคะ รู้สึกว่าสุขภาพไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมอีกเลย เหนื่อยง่าย เจ็บออดๆแอดๆ ทั้งที่ก็พยายามดูแลตัวเองสุดๆแล้ว บางคนทำงานหนักจนร่างกายไม่ทันฟื้น บางคนมีอาการภูมิแพ้อักเสบเรื้อรัง หรือแค่รู้สึกหมดพลังอยู่ตลอดเวลา ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ แม้กระทั่งคนที่ดูสุขภาพแข็งแรง ส่วนใหญ่เรามักจะพึ่งพาวิตามิน อาหารเสริม ออกกำลังกาย แต่ถ้าเซลล์ในร่างกายยังเต็มไปด้วยสารพิษ และพร่องออกซิเจน มันก็เหมือนเครื่องยนต์ที่พังแล้วแค่เติมน้ำมันยังไงก็ไม่วิ่งดีเหมือนเดิม Hot Ozone Therapy ช่วยเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ มันเหมือนช่วยเคลียร์ระบบภายใน เติมออกซิเจนให้กับเซลล์ บางคนกลับมาหลับลึกรู้สึกสดชื่น ตั้งแต่ตื่น ภูมิคุ้มกันกลับมา เหมือนร่างกายได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ร่างกายไม่ได้ต้องการแค่ยา แต่มันต้องการการฟื้นฟูที่ลึกซึ้งค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะดูแลตัวเองให้ดีกว่าที่เคย ลองมาปรึกษา Hot Ozone กับเรานะคะ